นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความน้อมน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือปาลิสิกขามาที่หน้า 201 เรามานับเลขกันต่อจากเมื่อวาน ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเรานับมาถึง 100 วันนี้ก็จะพานับ 200 นะครับ 200 300 นะ นับเลขเต็มก่อน 100 บาลีคือสตังค์นะครับ 200 ก็ง่ายๆไม่ยากนะ ก็นำเอาสังขยา 2 3 4 5 นะ มานำมาไว้ข้างหน้า จากนั้นก็จะนับได้แล้วนะครับ อย่างเช่น 200 ก็นำเอาทวิซึ่งแปลว่า2นะ มาต่อกับสตังค์นะครับ มานำหน้าคำว่าสตังค์ ก็สำเร็จรูปเป็นทวิสตังค์แปลว่า 200 ซึ่งวิเคราะห์ด้วยสมาหาราธิคุสมานนะครับว่าทเวสตานิทวิสตังนะร้อยทั้งหลาย 2 ชื่อว่า 200 100 2 ครั้งนะครับ จึงแปลว่า 200 นะก็เป็นกลายเป็นสังขยาคูณเอานะคูณนะครับ ต่อมานะท่านบอกว่า 300 ถึง 900 นี้ให้เทียบเคียงจากนี้เอานะครับ 300 นะเราก็นำเอาเลข 3 เลข 3 ก็คือติบวกกับสตังนะครับ ติบวกกับสตังต่อกันเป็นติสตังแปลว่า 300 ไม่ต้องแปลงติเป็นเตนะครับนะติสตังแปลว่า 300 400 ก็นำเอาคำว่าจตุซึ่งแปลว่า 4 บวกกับสตังต่อกันเป็นจตุสตังแปลว่า 400 500นะนำเอาปัญจะซึ่งแปลว่า 5 สตังแปลว่า100ต่อกันเป็นปัญจสตังได้คำว่า 500 นะครับ ปัญจสตัง 600 ล่ะ 600 ก็นำเอาฉะซึ่งแปลว่า 6 ต่อกับสตังรวมกันเป็นฉะสตังแปลว่า 600 700 700 ก็คือสัตตะซึ่งแปลว่า 7 สตังแปลว่า100ต่อกันเป็นสัตตสตังแปลว่า 700 800 นำเอาอัฏฐะซึ่งแปลว่า 8 บวกกับสตังนะต่อกันเป็นอัฏฐสตังแปลว่า 800 900 นะครับ 900 ก็คือนวะบวกกับสตังต่อกันเป็นนวสตังแปลว่า 900 ต่อมา 1,000 นะ 1,000 ก็คำบาลีก็คือสหัสสังนะครับ 1,000 ซึ่งเกิดจากการนำเอาทัศะมาบวกกัน 100 ครั้งนะครับ บวกกัน 100 ครั้ง หรือทัศะคูณ 10 นั่นเองนะครับนะไม่ถูกดิต้องเป็น10 คูณ 100 นะครับ10 คูณกับ 100 ก็จะได้ 1,000 นะอย่างในรูปวิเคราะห์นะครับเห็นไหมทัสสะคุณิตังสตังสหัสสังนะ100 อันคูณด้วย 10นะชื่อว่า 1,000 นะ100 คูณด้วย 10 ชื่อว่า 1,000 นะครับ คำบาลีก็คือสหัสสังนะครับ ทีนี้ ทำตัวรูปอย่างไรนะ ลบทัศะ99ตัวนี่นะครับลบทัศะ99ตัว แล้วก็แปลงทัศะที่เหลือเป็นสหัสสัง ลบโยวิพัตน์สำเร็จรูปเป็นสหัสสัง นะครับแปลง ทัศะเป็นสหัสสังเลยแล้วลบโยจึงได้รูปว่าสหัสสัง ทีนี้สหัสสังแปลว่า 1,000 ไปที่ 10,000 ครับ 10,000 เราจะเขียนบาลีว่าไงก็คือนำเอาทัศะซึ่งแปลว่า10มาต่อกับสหัสสัง กลายเป็นทัศะสหัสสัง 10,000 นะครับ 10,000 ก็แปลว่า 10,000 หรือคำเฉพาะของเขาเลยก็คือนหุตังนะครับนหุตังแปลว่าหมื่น วิเคราะห์ว่าทัศะคุณิตังสหัสสังทัศะสหัสสัง 1,000 อันคูณด้วย10ชื่อว่า 10,000 ต่อมา 100,000 100,000 ก็นำเอาสตะ มาต่อกับสหัสสังนะครับสตะสหัสสังรวมกันเป็นสตสหัสสัง100,000นะ100,000 เท่ากับ 100,000 หรือคำเฉพาะของเขาเลยก็คือลักขังก็แปลว่า 100,000 สตะคุณิตังสหัสสัง 1,000 อันคูณด้วย100เท่ากับ 100,000 1,000 คูณ100นะครับเท่ากับ 100,000 ต่อมา1 ล้านคำบาลีก็คือทะสะบวกกับสตะแล้วก็บวกกับสหัสสัง3คำด้วยกันนะครับรวมเป็นทะสะสตะสหัสสัง นะ10 แสนครับสตะก็แปลว่า10สตะสหัสสังแปลว่าแสน10 แสน นะเท่ากับ1 ล้าน ก็วิเคราะห์ว่าทัสสะคุณิตังสตสหัสสังทัสสะสตสหัสสัง 100,000 อันคูณด้วย10ชื่อว่า1 ล้าน เนี่ยสุดท้ายเราก็นับเลขมาถึงล้านแล้วนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับนะวันนี้ยังพอมีเวลาอยู่ เราก็มาดูกันต่อ วิธีการประกอบสังขยา ร้อยล้านพร้อมเศษครับ100ถึง1ล้านพร้อมเศษ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเศษขึ้นมาแบบ101 102เราจะต่ออย่างไรนะครับ วิธีการต่อสังขยาประมาณนี้นะครับจะใช้คำว่าอุตระซึ่งแปลว่าเกินหรือคำว่าอธิกะแปลว่ายิ่งแปลว่าเกินเข้ามาช่วย อย่างเช่นคำว่าเอกาธิกสตังนะครับเอกาธิกสตังแปลว่า101 100อันเกินไป1ก็คือ101เป็นเอกาธิกสตัง102ทเวอธิกสตัง103เตอธิกสตัง 104จตุราธิกาสตัง105ปัญจาธิกาสตัง106ชลาธิกาสตัง107สัตตาธิกาสตัง108อัฏฐาธิกาสตัง109นวาธิกาสตัง110ทัสสาธิกาสตัง111 12 13 14เราก็สามารถเทียบเคียงเอานะครับเปลี่ยนจากทัสสะเป็นเอกาทัสสะนะเอกาทัสสะ ทวาทัสสะเตรัสสะจตุทัสสะไปนะครับ110แล้ว100อันยิ่งด้วย10ต่อมา120วีสตาธิกาสตัง120ติงสาธิกาสตัง130จัตตาลีสาธิกาสตัง140ปัญญาสาธิกาสตัง150สัทธาธิกาสตัง160สัตตตาธิกาสตัง170อสีตาธิกาสตัง190นวุตาธิกาสตัง1อสีตาธิกาสตัง180นวุตาธิกาสตัง190นะครับ นี่ก็คือเศษของเขา ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราอยากเขียนเป็น 1,000 แล้วก็เศษ1นะ 1,001 1,002 1,003 1,004 1,005 1,006 จนมาถึง 1,090 เราก็เปลี่ยนแค่เปลี่ยนสตังตัวนี้นะครับสตังคำท้ายเนี่ยเป็นสหัสสัง นะเป็นสหัสสังเขียนว่าไงก็ เอกาธิกะสหัสสัง100 1,001ทเวอธิกะสหัสสัง 1,002 เตอธิกะสหัสสัง 1,003 จตุราธิกะสหัสสัง 1,004 ปัญจาธิกะสหัสสัง 1,005 ชลาธิกะสหัสสัง 1,006 สัตตาธิกะสหัสสัง 1,007 อัฏฐาธิกะสหัสสัง 1,008 นวาธิกะสหัสสัง 1,009 ทสาธิกะสหัสสัง 1,010 วีสตาธิกะสหัสสัง 1,020 ติงสาธิกะสหัสสัง 1,030 จัตตาลีสาธิกะสหัสสัง 1,040 ปัญญาสาธิกะสหัสสัง 1,050 อัฏฐาธิกะสหัสสัง 1,060 สัตตาธิกะสหัสสัง 1,070 อสีตาธิกะสหัสสัง 1,090 นวุตาธิกะสหัสสัง 1,000 เอาอีกแล้วอสีตาธิกะสหัสสัง 1,080 นวุตาธิกะสหัสสัง 1,090 นะครับ ถ้าจะเป็น 10,000 นะ 10,000 อันเกินไป 1 ก็เปลี่ยนจากสตะเป็นทัสสะสหัสสัง 100,000 อันเกินไป 1 นะครับก็เปลี่ยนจากสตะเป็นสตะสหัสสัง พอจะเข้าใจนะครับนี่ก็คือต่อเศษนะเศษ นะครับใช้คำว่าอธิกะทีนี้ หันมาใช้คำว่าอุตระบ้าง ถ้าเราหันมาใช้คำว่าอุตระ ก็เอาอุตระเนี่ยแทนที่อธิกะนะครับ เอกาธิกะสตังเนี่ยแปลว่า101แต่ถ้าเป็นใช้อุตระก็จะได้รู้ว่าเอกุตตรสตังนะครับเอกุตตรสตังก็แปลว่า100อันเกินไป1เหมือนกัน เอกุตตรสตัง100เกินไป1นะครับถ้าเป็น102ก็ทเว อุตตรสตัง นะ เขียนไว้ด้วยก็ได้นะครับทเวอุตตรสตัง102เตอุตตรสตัง103จะตุตตรสตัง104สนธิกันเลยนะครับนะเอาอธิกะออกไปเป็น จะตุตตรสตัง104ปัญจุตตรสตัง105ชลุตตรสตัง106หรืออาจจะเป็นฉุดเลยก็ได้นะครับฉุดตรสตัง106สัตตุตตรสตัง107อัตถุตตรสตัง108นวุตตรสตัง109ทสุตตรสตัง110วีสะตุตตรสตัง120ติงสุตตรสตัง130จัตตาลีสุตตรสตัง140ตามทันไหมครับเอาคำว่าอุตระเนี่ยไปต่อท้ายนะครับ ต่อมาปัญญาสุตตรสตัง150อัตถุตตรสตัง160สัตตตุตตรสตัง170อสีตุตตรสตัง180นวุตุตตรสตัง190นะส่วนจะเป็น 1,001 1,002 1,003 นะ 1,001 1,002 1,003 1,004 ก็เปลี่ยนจากสตังเป็นสาสังเช่นเดียวกันนะครับ พอจะเข้าใจไหม คิดว่าไม่ยากนะครับเอาละวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับสพเพตุมเหสุขิตาโหทะทุกขามุจจทะ